เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights Re:BIRTH นะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปตีในส่วนของ ปราสาทนะครับของคริสนะซึ่งวันนี้อาจจะค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับเราอาจจะใช้พี่คายเนี่ยแบก damage ไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูเนาะนะครับว่าการตีพี่คริสเนี่ยต้องทำยังไงบ้างอันนี้ผมลองตีไปนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ1 ล้าน 1นะครับเนี่ยก็จะใช้เป็นเซตนี้นะครับแต่ว่า ในเรื่องของ สวมใส่บางตัวผมไม่ได้เปลี่ยนนะเพราะว่ามันอาจจะไม่สวยนะครับเดี๋ยวแนะนำเบื้องต้นก่อนแล้วกันเนาะที่แน่ๆนะครับวันนี้เราต้องมีริโอนะครับไปคุ้มกัน death เพราะว่าพี่คิดเนี่ยมี death ทั้ง3 skill เลยตีธรรมดาตี skill ยังไงก็ติด death นะครับอันตรายมาก ต้องมีนะครับส่วน dealer เนี่ยนะครับเราจะใช้เป็น damage เป้าเดี่ยวเท่านั้นนะครับ damage เป้าเดี่ยวก็จะมีตั้งแต่ปาร์ตคาวเซอินนะครับกรณีที่แย่ที่สุดก็คือใครที่ไม่มีปาร์ตคาวเซอินหรือว่ายังเป็น C0 เนี่ย อาจจะใช้เป็นในส่วนของเอสปาด้าไปแทนได้นะครับแต่ว่าอยากให้เป็นปาร์ตคาวหรือเซอินมากกว่าเนาะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับซึ่ง ตัวนี้จะเป็นตัวที่ mark นะฮะ mark หัวให้เราตีนะครับก็คือ mark ตัวบอสก็คือคิดนั่นเองนะถ้าเกิดว่าคุณมีบิกิตใช้บิกิตเลยนะครับดีมากแต่ถ้าใครที่ไม่มีบิกิตจริงๆอาจจะต้องใช้เป็นอสุราแต่ว่าคะแนนเนี่ยอาจจะลดน้อยลงไปนะเพราะว่า บิกิตเนี่ยมันเป็นตัวตีบอสนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าในแต่ละ phase เนี่ยนะครับสิ่งที่เราต้องระวังคืออะไรบ้าง คริสนะครับปริมาณความเสียหายที่ได้รับจากการโจมตี5เป้าเนี่ยนะก็จะลดทอนลงไปนะครับถึง 90% ฉะนั้นเนี่ยไอตัวที่มันเป็น นะครับตัวตี5เป้าตีไม่ได้นะฮะวันนี้ก็เลยต้องเป็นเป้าเดี่ยวเนาะ เนี่ยครับแล้วก็ถ้าเกิดมันยืนนานๆนะมันก็เรียกว่าสร้างความเสียหายไปเรื่อยๆนะครับนี่มันมีคุ้มข้างเลยนะหลังครบ30 turn นะครับฉะนั้นเนี่ย มันก็จะตีเราแรงขึ้นใน phase ท้ายๆนะครับแล้วก็ลูกน้องนะครับลูกน้องเนี่ยจะมีในเรื่องของลดความเสียหายจากการโจมตี5เป้าถึง90แล้วก็ ลด cooldown นะครับถ้าเกิดว่าเนี่ยเมื่อตนถูกโจมตีนะครับ เมื่อตนเองถูกโจมตีเข้าเป้านะ cooldown นะครับก็จะลด cooldown skill นะครับ15วิเพื่อนๆ <laughs> นะครับเนี่ยดูดิถ้า2ตัวโดนเข้าไปครับสมมุติว่าเราไปตี เอาตัวตีอ่ะเอาง่ายๆเลยนะถ้าเกิดใครพลาดเรามีโฮไปตบมันนะ3เป้าเนี่ย2ตัวก็ลด cooldown 30วิแล้วนะครับแล้วก็พี่คริสเนี่ย cooldown อยู่70ไอ้ skill นี้30วิเท่ากับว่าลด cooldown skill นี้เลยนะครับนี่เห็นไหม dead ทุก skill ครับยังไงก็ต้องมีรีโอแล้วก็สิ่งที่ต้องระวังคือห้ามนะห้ามตีแบบว่า3เป้านะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันลด cooldown skill นี้เลยแล้วก็ skill นี้เป็น skill เป้าเดี่ยวนะครับซึ่ง ฟันค่อนข้างแรงเนี่ยได้รับความเสียหายเนาะเนี่ย skill เดี่ยวถ้าเกิดมันไปตีบัสคาวแล้วเนี่ยอาจจะตุยได้เลยนะถ้าเกิดว่ามันเราไปตีมันตีหมูนะครับมันก็จะตีเราย้ำๆนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าผมใช้ทีมแบบไหนเนาะเดี๋ยวผมจะลองทีมนี้ให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปลองในส่วนของเซตที่เป็นเซอินนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนมีจะได้เอาไป ลองปรับใช้เนาะนะครับอ่ะส่วนของบิกิตนะครับใส่เหมือนเดิมเลยเป็นเซตบล็อกนะครับผม อันนี้แหวนยังไม่ได้บวกเลยทุกคน แล้วก็ลีน่านะครับลีน่าเนี่ยอยาก C6 แล้วกันไม่6สักที นะครับเติมแพ็คไป7วันใช่ไหมที่จะมีแพ็ค ที่วันที่7จะได้สุ่มใบทองล่างครับผมได้อลิสมาโอ้โหอยากได้ ลีน่าไม่มาเนาะอันนี้ก็คุ้มนะถ้าเกิดใครมีงบ35บาทเติมทุกวันก็ได้กล่องแจได้ของนะครับแล้วก็วันที่7เนี่ยได้ลุ้นด้วยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้เนาะใส่เป็น HP นะครับแล้วก็บล็อกอันนึงแล้วก็บล็อกนะครับ ก็จะได้ยินถึกๆส่วนลีโอนะครับลีโอเนี่ยใส่เป็นเซตพลังป้องกัน HP แล้วก็อัตราบล็อกได้เลยนะครับทำบล็อกร้อยได้ยิ่งดีเพื่อนๆนะ แล้วก็ใครที่แบบ ถ้าของยังบวกไม่สุดก็แนะนำว่าบวกให้พี่เขาไปสุดไปเลยเขาจะได้ยืนไหวไงแต่จริงๆของผมมันก็ยืนไหวแล้วนะ มันก็ไม่ได้ตายนะระหว่างทางเนาะก็ไม่เป็นไรใส่ให้สุดนะ จะได้ไม่ต้องโทษว่าเฮ้ยเนี่ยเพราะว่าของมันบวกไม่สุดฉะนั้น <laughs> บวกไปเลยครับ อ่ะประมาณนี้เนาะช่วงนี้ผมฟาร์มอย่างเดียวครับเงินเลยอาจจะเยอะนิดนึงนะครับส่วนแหวนยังไม่บวกแหวนแพงมาก ต่อมาก็จะเป็นมิโฮนะครับมิโฮเนี่ยข้อดีของมิโฮก็คือในส่วนของ พันธมิตรนะครับเนี่ยเพิ่มความเสียหายจุดอ่อน 23% นะครับแล้วก็อันนี้เอาไว้ตีลูกน้องนะครับไว้ตีลูกน้อง skill นี้มันแรงก็จริงนะ skill ตัดไผ่นะครับแต่ว่า <laughs> skill ตัดไผ่ไหม skill เนี่ยมันจะมี skill เวทเบาบางอยู่นะครับก็ไม่แนะนำว่าอย่าไปตีนะตีปุ๊บมันลด cooldown ลงเลย30วินะตี3ตัวเนาะนะครับ อันนี้ผมลองใส่เป็นเซตคีนะเผื่อว่านะครับตอนแรกผมใส่เป็นเซตตีบอสผมเคลียร์ลูกน้องไม่จบนะผมก็เลยทำเป็นคีร้อยเลยดูว่าจะเคลียร์ลูกน้องได้ไหมนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายผมใช้เป็นปาร์ตเข่านะครับปาร์ตเข่าผมยังทำเป็นเซตนี้อยู่นะ ซึ่งมันเป็นเซตที่ผมคิดว่ามันดีที่สุดใน ID ผมละนะครับความเสียหาย cri แล้วก็พลังโจมตีนะครับ buff กับวิกกิเนี่ยจุดอ่อนจะได้100พอดีนะครับ อันนี้แหวน เพิ่มจุดอ่อนอีก4เนาะเพราะว่า วิกกิผม up skill แล้วก็จะได้เป็น5ตอนนี้น่าจะ99นะแหวนอีกก็ครบแล้วนะครับ อันนี้ก็ cri 47ก็บวกแหวนอีก3ก็เป็น50พอดีนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่า C6 เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมค่อย เปลี่ยนนะครับเป็นเซตตีบอสเพราะว่ามันจะทำ cri 100เราจะใส่จุดอ่อนแล้วก็ cri damage เนี่ยอาจจะถึง300ได้เลยนะทุกคนนะผมเห็นมีบางคนเนี่ยไม่ต้องทำ cri แล้วไง cri damage ถึง300ได้เลยนะก็แรงเลยนะครับส่วนสัตว์เลี้ยงผมใส่เป็นโน้ตนะใครที่ไม่มีโน้ตก็ อาจจะเป็นพวกยอนจีนะฮะเนี่ยยอนจี5ดาวนะครับ หรืออาจจะเป็นโคอาหรือเฟืองน้อยก็ได้นะใส่เข้าไปนะครับ การ set skill นะครับตอนแรกผมใช้ skill บนนะเพื่อที่จะ นี่ครับ ดูดเลือดด้วยแล้วก็เวลาใครมาตีเนาะแต่ว่ามันเสีย turn นะครับเดี๋ยวผมจะลองเป็น2 skill นี้นะครับในการเคลียร์ลูกน้องไม่รู้จะเคลียร์ได้หรือเปล่านะเพราะว่า ของเดิมมันเคลียร์ไม่ได้ไงเซตตีบอสนะครับเซตตีบอสผมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ผมเลยไปเปลี่ยนเป็นเซตคลิกมาเอาของเดซี่มาใส่ครับผม เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้าง step การเล่นนะครับแล้วเดี๋ยวจบจากตรงนี้เดี๋ยวไปดูเซอินด้วยเนาะ อันนี้ damage อาจจะไม่เยอะนะครับเพราะว่าผมใส่เป็นเซตคลิกนั่นเองนะครับ อ๋อเพื่อนๆแล้วผมลืมบอกฮะว่า ผม ตั้งแต่ครั้งที่แล้วผมไปตั้งน่าจะเป็นคูณ1มันเลยช้าอ่ะเดี๋ยวออกนะครับเดี๋ยวออกเดี๋ยวใหม่ เฮ้ย มาเอาใหม่ ก่อนเข้าใช่ไหมมันน่าจะมีความเร็วอยู่นะ นี่คูณ2ตรงนี้ลืมปรับฮะขออภัยฮะลืมปรับตอนคูณ2ตรงนี้ไปครับผม เพราะรอบที่แล้วผมเพิ่งฝึกตีนะมันก็เลยแบบค่อนข้างช้าหน่อยนะแล้วกด skill ไม่ทันอ่ะนะครับอันนี้เร็วแล้วนะทุกคนนะ มาถึงเราก็จะปบเลยครับตายไหม เอ้ยไม่ตายครับเพื่อนๆ ไม่ตายก็ ไม่เป็นไรนะ เสีย turn ไปหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เยอะมากเนาะ พวกมิโฮเนี่ยเราไม่ได้ใช้ใน phase สุดท้ายแล้วนะครับ เราเอาไปยืนเฉยๆโอ้โห แย่เลยทุกคน หลาย turn เลยนะใครที่นะครับพยายามทำของมิโฮให้เคลียร์ลูกน้องให้ได้เนี่ยจะดีมากนะมันจะได้ประหยัด turn ตรงนี้ครับ อ่ะตอนนี้โดนไป8 turn ฟรีๆเลยทุกคน นะครับผมมาฮะคริส เราก็จะ buff ประมาณนี้นะครับ buff แล้วก็ buff นะครับจากนั้นเนี่ยเราจะยิงนะฮะ แล้วก็รีแล้วก็ยิงนะครับเราต้องตีตัวบอสเท่านั้นนะครับส่วนตัวถ้าเกิดมันตีเป้าเดียวแถมไปเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะก็ลด cooldown ไปนะครับ ดีกว่าไปตีหลายเป้าถ้าตี3เป้าเนี่ย skill นี้รีเลยนะ นะฮะ ก็ขออย่าให้ตีปาดขาวแล้วกันนะตีตัวแท้งนะข้างหน้าไปแล้วกันนะครับ ไปครับผมเราได้จังหวะแล้วครับแล้วก็บุ้งเข้าไปชีนึงก่อนนะ เดี๋ยวเราจะรีนะครับเมื่อกี้ได้อะไรผมมอง damage ไม่ทันนะ เนี่ยพอตีคูณ2แล้ว <laughs> พอ damage ไม่ทันเพื่อนๆอ่ะรีนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวยิงนะครับยิงจังหวะนี้เดี๋ยวต้องดูนะว่าเราจะฮิวไหมนะครับเพราะว่าถ้าฮิวตอนนี้ช่วงท้ายๆนะ cooldown มันไม่ทันเนาะ อาจจะยังไม่ฮิวนะครับเดี๋ยวรีแล้วก็ ยิงแล้วก็ตีธรรมดาไปก่อนนะกดรีโอไปก่อนนี่ครับ ประมาณนี้นะฮะ เอ้ยสับไปลีน่าทนไว้อยู่นะครับ ก็จะเข้า loop ประมาณนี้เนาะนี่ครับ ปุ้งเข้าไปนะเป้าเดียวนะเราเน้นเป้าเดียวอย่างเดียว แล้วก็เดี๋ยวจังหวะนี้น่าจะต้องฮิวแล้วแหละเดี๋ยวมีโฮตายถ้ามีโฮตาย damage ก็จะหายนะครับเพราะว่า มีโฮเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ปาร์ตคาวเราตีแรงด้วยเนาะ อันนี้500,000แล้วทุกคนนะครับนี่ไปตีปุ๊บเป็นไง อย่าไปตีลูกน้องนะเอาแล้วครับผม ปุ้งเข้าไปครับผม140,000นะฮะ อันนี้อาจจะต้องแวะมาฮิวสักหน่อยนะครับเดี๋ยวตายฮะ ฮิวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวรีทิ้งไว้นะครับ เพื่อเตรียมการปล่อยเตรียมยิงใหม่นะฮะ เรารีทิ้งไว้นะครับปุ๊บ คือ skill มันพร้อมยิงได้แล้วไงถ้าเกิดเรารีได้อีกรอบก็ดีครับผมนี่จังหวะนี้เราก็เรื่อยๆไปครับ เรื่อยๆไปฮะ buff นะครับผมแล้วก็เดี๋ยว buff เสร็จ buff บนเสร็จยิงใหม่นะครับ อันนี้คิดเริ่มแรงแล้วนะ แต่เรายังไหวอยู่ทุกคนนะครับ นี่ step จะประมาณนี้เดี๋ยวนะครับ buff เสร็จปุ๊บนะครับเราจะยิงแล้วก็รียิงนะครับ น่าจะทันอยู่70 turn ถ้ามีโฮมไม่ตุยก่อนนะโอ้โหแล้วมันตีใครครับเนี่ย <laughs> มันจะตีมิโฮผมแล้วทุกคน มันจะมาตีมิโฮผมทำไมเนี้ย <laughs> อ่ะรีแล้วยิงนะครับต้องให้ตัวแบบว่าตีธรรมดาแล้วก็ คิวนะลีน่าเรา up skill 1มานะครับ skill 1นี่สำคัญมากอ่ะรีครับผม แล้วก็เตรียมยิงครับผม เดี๋ยวอย่าเพิ่งฆ่ามิโฮอย่าเพิ่งฆ่ามิโฮ <laughs> ขอมิโฮอยู่ก่อน อ่ะนะครับประมาณนี้ยิงปุ้งเข้าไปนะครับ นี่ step เราจะประมาณนี้นะ น่าจะไปแล้วมั้งมิโฮผมเนี่ยไปแล้วทุกคนนะมิโฮบอกไม่ไหวแล้วจ้ะลาก่อน อันนี้เราไม่ฮิวแล้วนะ ครบ70 turn ไปดีไม่ทันนะครับก็ damage นะจะได้ไปอยู่ที่ 1.2 ล้านนะครับวันนี้เนาะถ้าจัดแบบนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ของดีกว่าผมนะครับหรือซีเยอะกว่าเนี่ยคุณอาจจะ boost คะแนนได้ดีกว่าผมนะของผมเนี่ยอยู่ประมาณเนี่ยเกือบๆชิวๆนะ ถ้าเป็นเซตตีบอสนะครับจะแรงกว่านี้นะครับผมเนาะอันนี้ผมยังไม่เซตตีบอสไงแล้วก็ถ้าลีน่า C6 จะแรงกว่านี้อีกนะครับแล้วก็ถ้าบิกิตนะครับ ในส่วนของบิกิตเนี่ยถ้าเกิดว่า C6 เหมือนกันเนาะก็จะ buff จุดอ่อนให้2ตัวก็เรียกว่าสบายเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวอย่างที่บอกนะเดี๋ยวเราจะใช้เป็นในส่วนของ เซอินนะครับเป็นกายภาพตัวหนึ่งแล้วกันสักรอบหนึ่งแต่เซอินผม C3 ไง C3 ละคีเนี่ยนะครับ57เอง บวกกับ skill ไม่ได้ up เลยนะครับตรงนี้ได้อีก35เนาะนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนมิโฮออกนะครับใส่เป็นราเชลนะครับผมราเชลก็ จะเพิ่มจุดอ่อนให้นะครับ ราเชล นี่นะเพราะว่าบางคนไม่มีไงผมเข้าใจนะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะมีตัวไม่เหมือนกันนะครับ พี่ผมไม่มีปาร์คคาวพี่ผมอาจจะตีได้น้อยใช่ไหมนะครับ ก็อาจจะใช่นะเพราะว่าปาร์คคาวเนี่ยมันค่อนข้างแรงนะครับแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใส่เซอินไปแทนนะครับแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของราเชลนะฮะไปฮะเดี๋ยวเรา ใช้ skill บนก่อนนะครับเนาะของ ริโอนะแล้วเดี๋ยว wave 2เนี่ยเอานกฟินิกไปเคลียร์นะครับไปฮะ ไปดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างครับรอบนี้ฮะ อันนี้คือกายภาพนะครับ
รสสอดคล้องและกลมกลืน
อาจจะเสีย turn ช่วงแรกนิดนึงนะ ก็อาจจะต้องยอมนะครับเพราะเราไม่มีแบบ damage แรงๆที่มาเคลียร์ฟินิกสายเข้าไปครับ บุ้งเข้าไปครับผม ส่วนใครใช้กายภาพทีมไหนก็คอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับอ๋อแล้วมีวิธีนึงนะแต่ผมกลัวยืนไม่ไหวนั่นก็คือ คุณนะครับเอาในส่วนของตัวบิกิตทำเป็นเซตคีย์แล้วฟาดด้วย skill บนครับอันนี้ช่วยได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราล็อกเสร็จแล้วนะเราค่อยเอาราเชลจิ้มนะครับ ไปครับผม เดี๋ยวเราทำการ buff ก่อนนะเพื่อจะได้แรงๆนะครับอันนี้ตีเท่าไหร่ไม่รู้ไม่เคยใช้เลยนะครับแล้วก็เซอินข้อเสียมันคือตัวมันบางครับผม ถ้ามันโดนคิดสับเนี่ยก็อาจจะตุยได้นะอาจจะใส่แหวนที่แบบเป็นแหวน อำนาจให้นะถ้าเกิดใครที่มีแหวนทองนะครับ ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ช่วยได้เหมือนกัน เห็นไหม damage อาจจะแบบว่าไม่ได้แรงนะเท่า ปาร์คขาวเพราะว่าปาร์คขาวผมมันซีนี่ด้วยไงมันซีเท่าไหร่นะมันซี5ด้วยนะครับไอ้นี่มันซี3เองแล้วไม่ได้ up skill ด้วยครับ เพราะผมก็ไม่ได้เน้นตีมังกรในช่วงแรกอยู่แล้วนะครับนี่มันชอบมาทิ่มแม่ เราจะต้องเลี้ยงเซอินนิดนึงนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าจังหวะที่ถ้าเกิด cooldown มันแบบว่าเนี่ยมันใช้อย่างเงี้ยทุกคนเราสามารถที่จะ อาจจะนกฟินิกเล่นไปสักรอบก็ได้นะครับอย่างเงี้ยนกฟินิกเล่นไปสักรอบก็ได้ ให้มันลด cooldown เล่นนะเห็นไหมถ้าเกิดเราใช้ skill 3เป้ามันจะเป็นแบบนี้เลยนะมันจะลดเลยนะครับ พอมันลดปุ๊บมันใช้ skill ใส่เราครับ <laughs> เจ็บจัดเลยนะฮะ ระหว่างที่เซอินสับนะครับไม่รู้จะกดอะไรก็ นี่ครับกดรีโอนะฮะกดรีโอแบบ ทิ้งไว้เนาะ เนี่ยแล้วเดี๋ยวก็ buff ใหม่นะครับนี่กดรีโอปั๊บก็ให้ครับผม เอ้ารีโอมันเป็นไอ้นี่ผมลืมนะต้องเป็น skill ล่างทุกคน <laughs> ต้องเป็น skill ล่างนะครับกดพลาด เอาแล้วครับผมแล้วก็เดี๋ยวจิ้มนะแล้วก็เดี๋ยวกด skill ล่างนะถ้าเกิดว่า skill มานะครับ เนี่ยกายภาพผมมันจะเป้าเดี่ยวมันจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะมันจะประมาณนี้ฮะ มันอาจจะได้ประมาณ500,000เนาะเราตีสัก300,000ผมว่าก็โอเคแล้วนะ เมื่อกี้ไม่ติดคีด้วยนะครับสวยจัดเลยทุกคน เนี่ยปาดคาวนี้ช่วยได้เยอะนะ แต่ถ้าไม่มีก็ต้องเซตนี้แหละครับ นี่นะ เริ่มแรงแล้วเริ่มแรงแล้วเราฮิวกันดีกว่าเนาะฮิวแล้วตีนะครับ
บทเพลงแห่งการรักษา
แล้วเดี๋ยวกด skill เดี่ยวรีโอไว้500,000น่าจะได้อยู่นะผมว่า เอ้า ไปลงตัวท้ายครับทุกคนไม่ลงบอสโอ้โหเหงาจัดเลยทีนี้นะ เนี่ยพยายามทำจุดอ่อนให้มันถึงนะครับของผมน่าจะไม่ถึงแหละ แต่ไม่เป็นไรนะไม่มีก็ใช้ไปก่อนครับ เนี่ย ป่ะจะได้ฟันอีกสักทีน่าจะหมด turn พอดีนะ อันนี้นี่คือกรณีที่คนไม่มีในส่วนของปาร์คคาวนะครับก็จะประมาณนี้เนาะก็อาจจะ ทำให้ซวยก็ได้น่าจะได้500,000ได้นะครับอันนี้ก็คือค่อนข้างแย่นิดนึงนะก็ประมาณนี้เนาะ อ่ะนะครับ นี่ทีมแนะนำนะวันนี้เหลืออีกกี่คนเนี่ยได้อยู่นะอีก7คนผมว่าอาจจะเอสอยู่นะ ไม่คะแนนจะไม่ล้นเหมือนเมื่อวานเนาะนะครับ ก็ วัดคาวนะครับแล้วก็ตัวนี้มีโฮได้อยู่นะครับ ถ้าใครที่เล่นมีถ้าใครมียอนฮีผมก็ไม่ค่อยเชียร์นะยอนฮีถ้าเกิดว่าคุณทำ C2 มาแล้วเนี่ยมันตี2เป้าเนาะโหเรียกว่าลดเพลินเลยนะฉะนั้นนะครับเอาเป็นมิโฮดีกว่านะครับมิโฮน่าจะเก็บกันไว้มั้งถ้าไม่เก็บจริงๆก็ อาจจะต้องไปเอาเอปาด้านะครับมานะครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ลากันไปก่อนถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ฝากคนละ1ไลค์1 Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม